<laughs> เอาเอาเขาเขาอยากจะสวัสดีด้วย พี่สวัสดีก่อนสวัสดีค่ะ Say hello.
Hello.
<laughs> วันนี้ขออนุญาตนะคะ บนเตียงนอน พี่เพิ่งตื่น พี่นอนตอนสองทุ่ม แล้วก็เพิ่งตื่นตอนสี่ทุ่ม เออ
Ahmet nerede?
อ๋อมันชัวร์ดะอืม นะคะ ก็เลยว่า เออ ลืมวันนี้ลืมอัพวิดีโอให้น้องๆดูก็เลยเออจะมาอัพ เมื่อกี้แม่สามีเขามาถามว่าลูกชายเขาอยู่ไหนอะไรอย่างเงี้ยนะสอนคำนี้ไปเลยละกันนะคะ ก็ เนเดมาชาเนเดมาเนเรเดมะ
Nerede? Where?
ฮ่าจะใส่ชื่อก่อนค่ะ เราจะใส่ชื่อก่อนนะ อย่างถ้าจะถามตัวพี่เนี่ยอยู่ไหนถูกไหมอย่างบุคคลที่คนอื่นเนี่ยจะมาถามว่าตัวพี่เนี่ยอยู่ไหน พี่ชื่อมีนาใช่ไหมเขาจะใส่ชื่อก่อน มีนา nerede มีนา nerede ดูรู้มั้ยอ่าต้องถามลูกชายว่าถูกไหมนะเขาบอกถูกต้องแล้วอะไรอย่างเงี้ยมีนา nerede ก็คือมีนาอยู่ไหนนะ น้องๆเอาไปใช้ก็ได้อย่างเวลาจะถามถึงใครอะไรอย่างเงี้ย ถ้าถามถึงตัวว่า เออ แม่เธออยู่ไหน แม่ก็คือ anne ค่ะ anne nerede anne อยู่ไหนอะไรอย่างเงี้ยนะ เดี๋ยวพี่จะขึ้นให้ข้างๆนะคะ น้องๆก็ลองดูนะ แต่คราวนี้ไม่เขียนคำอ่านแล้วนะ เพราะมันง่าย เน่นะ N E เน่ เร เด nerede เข้าใจใช่ไหมมันง่าย พี่ไม่เขียนคำอ่านภาษาไทยนะ หัดอ่านดูนะ หัด หัดพูดดูนะ nerede นะคะ หรือว่าจะถามอย่างลูกชายพี่อย่างเงี้ยนะ ลูกชายพี่ชื่อน้องชาญถูกไหมพี่จะถามว่าชาญก็คือขึ้นชื่อก่อน nerede นะคะ หรือว่าเราจะถามเป็นสิ่งของก็ได้ อย่าง ถ้าเป็นเราจะถามว่าอะไรดีอะเอ่อ เป็นอะไรดีอะน้ำตาลอยู่ไหนนะ เราก็จะขึ้นชื่อน้ำตาลก่อน ก็คือ şeker şeker nerede นะคะ ก็คือวันนี้สอนเขาว่าไอ้นี่อยู่ไหนเผอิญแม่สามีนางมาพอดีไง นางถามพี่ก็เออ มันเป็นคำที่ใช้ทุกวันน่ะ ไอ้นี่อยู่ไหน ไอ้นี่อยู่ไหน ก็คือจะขึ้นชื่อสิ่งของที่เราตามหาก่อน อย่างถ้าเราหาไก่ไม่เจออย่างเงี้ยในในในตู้เย็นอย่างเงี้ยทำไมพี่ยกถึงไก่ถูกไหมก็พี่ทำกับข้าวบ่อยอะเนาะ บางครั้งพี่หาไก่ในตู้เย็นไม่เจออะไรเงี้ย พี่ก็เลยเออ tavuk tavuk ก็คือไก่ค่ะ tavuk nerede นะ ถ้าเป็นบุคคลก็ใส่ชื่อก่อนนะคะ ถ้าเป็นสิ่งของก็ใส่ก่อนแล้วก็ตามด้วย nerede นะจ้าไปแหละ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้า bye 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 oğlum เขาอยากออกกล้องไปละค่ะ